รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยวันนี้รู้สึกคึกคักจังเลย
คึกคักทำไม
ไม่รู้ดิรู้สึกวันนี้มันมีอะไรน่าตื่นเต้นยังไงไม่รู้สิ
ต้องรอดูต้องรอดูอ่า
อื ม คุณผู้ชมวันนี้สยามซีนมุกกับเฟรมมาที่งาน Food Square at Siam Square One ค่ะ
ใช่แล้วค่ะกับงานที่มีชื่อว่าอิ่มนี้ให้มากกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวให้มากกว่านี่ให้อาหารเหรอ
อ่าบางร้านก็ให้อาหารเยอะกว่าแต่ว่าที่สำคัญบางร้านให้ส่วนลดเยอะมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหคือจะบอกว่าที่สยามสแควร์เนี่ยมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายสามร้อยกว่าร้านถูกไหมแต่บางที
เออ ใช่ สามร้อยกว่าร้านและในนี้เจ็ดสิบร้านอ่าเจ็ดสิบกว่าร้าน
จริงมาก แต่บางทีไปกินก็จ่ายราคาเต็มแต่เนี่ยคือโอกาสพิเศษที่เขาอ่ะจะให้แต่ละร้านมาให้ส่วนลดกับคนที่อยากทาน
ใช่ อืม ใช่หนึ่งเดือนเต็มๆเลยตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงวันที่
สี่กันยายน
ใช่แล้วส่วนจะมีร้านอะไรบ้างเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปค่ะสยามซีนยินดีต้อนรับค่ะ
สยามซีนยินดีต้อนรับค่ะ
ต่อไปเรามาดูเชฟสาว
เกรงมากเลยนะคะ ต้องทำต้องทำให้พี่พลชี้แนะด้วย
พี่พลครับ คอมเมนต์เรามีคอมเมนต์ด้วยนะพี่มิ้นก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับพี่มิ้นให้มากขึ้นกว่าเดิมกันก่อนดีกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่ความสวยเท่านั้นนะครับไม่เชื่อลองเข้าไปในอินสตาแกรมของเธออินสตาแกรมชื่อว่าอะไรนะผม report ไปแล้ว
มี commentator ค่ะ โอเคค่ะ มิ้นค่ะ M M Y N T นะคะก็จะเป็นอาหารแนวเบเกอรี่แล้วก็เบนโตะค่ะ
ครับผม
น่ารักน่ารักนะคะ
ครับ โอเคมาและเมนูของเราในวันนี้ที่เราจะมาเวิร์กช็อปให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านได้เห็นนี่นะครับมูสกราส
ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ เมนูนี้นะคะ ก็คือ adapt มาแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีวิธีการที่ทำค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงแต่วันนี้มาทำเป็นแบบง่ายๆ
ครับ
ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเอากลับบ้านไปทำตามได้ค่ะ
ครับผมวัตถุดิบที่เราใช้นี่มีอะไรยุ่งยากไหมครับ
ค่ะ ไม่ยุ่งยากมากค่ะ ก็จะมีตัวพื้นฐานเลยค่ะ
ครับผม
มีน้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล
มีน้ำเปล่าสะอาดนะครับมีน้ำตาล
ใช่ค่ะ อ่ะ แล้วก็จะมีตัวกลูโคส แล้วก็จะมีตัววิปครีม
ครับผม
วิปครีมนี้ไม่ใช่วิปครีมที่แบบว่าบีบเขย่ากระป๋องแล้วบีบออกมาอย่างนั้นนะคะ อันนี้เป็นวิปครีมแบบว่าที่เป็นกล่องๆอ่า
อืมโอเค
แล้วก็จะมีตัว white choc ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
white choc แท้ค่ะ
ไว้ช็อก
แล้วก็สุดท้ายเป็นเจลาตินแผ่น
ครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องเอาแช่น้ำไว้เขาจะได้นิ่มแล้วเดี๋ยวเราเอามาทำกัน
อืม โอเค
ค่ะ
มาโอเคเริ่มเลยดีกว่า
อันนี้เริ่มเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยถือไมค์ให้ครับได้ครับ
โอเค ได้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาตัวน้ำค่ะ แล้วก็น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ต้องเปิดเตา เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันสักครู่หนึ่งก่อน
ครับผม ลำดับแรกนะครับใส่น้ำกับน้ำตาลลงไปก่อนครับ ความร้อนนะครับยังไม่ต้องเปิด คือต้องคนก่อน อืม
อันนี้เวลาเราคนๆมันจะดูขุ่นๆสักนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวพอเขาเจอความร้อนเขาจะใสขึ้น
ครับ ครับผมน้ำตาลทรายแดงใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นน้ำตาลเกรดเบเกอรี่นะคะ
อ๋อ
เพื่อว่าเราต้องการที่ความใสของตัวเขาอะค่ะ ก็เลยจะใช้เป็นน้ำตาลเกรดเบเกอรี่
ครับผม
ถ้าเกิดเราใช้เป็นน้ำตาลไม่ฟอกที่เป็นสีน้ำตาลอย่างนั้นนะคะมันก็จะเห็นสีชัดนิดนึง
ครับ อืม
ใช้เป็นน้ำตาลขาวเกล็ดเล็กดีกว่า
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ลงไป
ครับผม
ใส่อย่างนี้มันจะได้ไม่เลอะตัวถ้วยค่ะ คือสมมติอันนี้เราชั่งมา แปดสิบ กรัมใช่ไหมคะกว่าจะขูดออกมาเหลือ
ครับ
สามสิบ อะไรอย่างนี้ ใส่เป็นอย่างนี้ง่ายกว่าใช่
ติดอยู่กับแก้ว
เดี๋ยวกัน
ได้ครับ
จะเป็นกลูโคสจะเป็นความหวานจากน้ำตาล อ่าอย่างนี้สะกิดสะกิดเขาสักนิดนึงเขาจะค่อยๆละลายอะค่ะ
ครับผม ได้ครับนี่
โอเค
ครับ
แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็ปิดเตา
ครับผม ปิดเตา
แล้วก็ใส่ตัว
ขั้นตอนต่อไปคือใส่
วิปครีมลงไปค่ะ
วิปครีมลงไปครับ
โอเคนี่ก็คนให้เข้ากันค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาราดลงไปบนนี้เลย
ครับผม
ขออนุญาตใส่เหยือกนิดนึงนะคะ
ครับ
เป็นคนซุ่มซ่ามมาก เดี๋ยวจะทำมันเละเทะ
โอ้สีแดง
อ่า โอเค
อืม โอเคครับโอเคครับราดลงไปนะครับ จริงๆถ้าคุณผู้ชมหรือว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับดูอยู่แล้วเกิดเป็นไอเดียเนี่ยผมว่าทำตามไม่ยากเลยนะครับอร่อยไม่อร่อยเราว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเราซื้อไอ้ตัวมูสนั่นมาไอ้ตัวไอ้เจ้าตัวราดสีนี้ก็สามารถทำได้ง่าย ต้องทิ้งไว้
เรามาลองเล่นกันดู
ครับผม
อ่ะ อย่างนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะราดตัวสีขาวเป็นสายลงไป
ครับผม
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้ครับ อุ้ย ปิดเลยดีกว่า ร้อนตึง อืม
อ่า นี่
รสชาติก็จะหวานๆข้นๆเหมือนนมข้นนะฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากตกแต่งอะไรเพิ่มไหมคะ
สยามซีน ยินดีต้อนรับค่ะ
และตอนนี้มุกกับเฟรมอยู่กับพี่มิ้นแล้วนะคะ พี่มิ้นเป็น food creative
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มิ้นค่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่า food creative food stylist food designer มันต่างกันหรือเปล่าตกลง
อ่ะ อืม
จริงๆแล้วมันก็ใกล้ๆกันนะคะเอาของสำหรับมิ้นเนี่ยแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่ใครจะถนัดเรียกอะไรมากกว่า
อ่า
แต่โดยมากก็คือเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งทางด้านของอาหาร
ค่ะ
ให้มันดูมีมูลค่าขึ้นหรือว่าน่ารักขึ้นอะไรอย่างนี้
อืม แบบนี้จริงๆแล้วเฟรมถนัดเลยนะเพราะว่าทำให้อร่อยไงเน้นหน้าตาไว้ก่อนแต่สำหรับกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว หน้าตากินไม่ใช่เหรอ
แต่สำหรับพี่มิ้นเนี่ยอาหารก็อร่อยรสชาติก็อร่อยแล้วก็หน้าตาก็ออกมาดีด้วยทำไมเราถึงคิดให้มันมีความน่ารักแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้คะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ อืม อ่าอย่างของมิ้นนะคะ ก็คือจะเริ่มต้นจากตอนที่เรียนที่คารุจุฬาค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็พอเรียนแล้วสาขาอนุบาลเนี่ยเขาจะต้องฝึกสอน
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วพอฝึกสอนปุ๊บเด็กก็ไม่ยอมทานข้าว
อืม อ๋อ
ก็เลยอาแบบว่าเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยเราลองปั้นเป็นรูปหน้าตาน่ารักน่ารัก
ค่ะ น่ารักอืม
อ่าฮะ
ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างได้ผลดีคือเด็กๆก็ชอบติดใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
คุณแม่ก็แบบมาขอเรียนตาม
ยังจำได้ไหมคะว่าจานแรกที่ทำคืออะไร
อ๋อ
จริงๆแล้วคือเป็นข้าวผัดเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะมีพวกแครอท
อ่าฮะ
ค่ะ
มีผักอะไรเล็กๆที่เด็กๆเขาจะเขี่ยทิ้ง
อ่าฮะ
เราก็เลยเอาข้าวมาเปล่าๆใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
แครอทใส่ตรงกลาง ปั้นกลมๆวาง เด็กก็กินอุ้ยอร่อยจังเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ทั้งที่มันก็คือเหมือนเดิมนั่น
เออ ใช่
คือ
แหละ
แต่ว่าเขาอ่าเขามองเป็นรูปลักษณ์เป็นภาพ
หลอกล่อเด็กอ่ะ
ค่ะ
ลักษณ์เอาว่าเฮ้ยมันน่ารักจังเลยกลมๆแบบเหมือนตุ๊กตา
อ่าฮะ
ค่ะ
snowman อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองทานกัน
เออ แต่ว่า คุณมิ้นบอกว่าจบครุศาสตร์แล้วไปเรียนทำอาหารมาจากไหนแล้วไหนจะตกแต่งอีกต้องไปเรียนศิลปะเพิ่มเติมหรือเปล่าเออ
อืม แลดูแบบคนละสายเลยอ่ะ
คือคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่องศิลปะอยู่แล้ว
อืม
อ๋อค่ะ
แล้วก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าคุกกิ้งงุ้งงิ้งงุ้
อื
อ่าฮะ
งงิ้งอะไรเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็แต่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานของการทำอาหารไม่มีเลยแล้วก็
มค่ะ อาหาร อืม
อืม
ค่อยๆแบบว่าพัฒนามาศึกษามาเรื่อยๆ
ค่ะ
อ่าฮะ
อะค่ะต้องพัฒนาเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับสายนี้ใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าพัฒนาไม่หยุดยั้งแล้วก็ตอนนี้จากเบนโตะก็มีเกี่ยวกับเรื่องของเบเกอรี่เริ่มทำเข้า
อืม ค่ะ อ่า
อืม
มาด้วย
ใช่
แล้วจะบอกว่าใครไปดูไอจีพี่มินนะโอ้โหมีแต่ตัวอะไรไม่รู้น่ารักน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ บล็อกเลยอ่ะตอนคืนไม่ไหวหิวนะ
ใช่ก็จะเป็น เป็นแบบว่าการ์ตูนยุโรปการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่าฮะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยเอาหมดเลยจับแบบรวมกันหมดเลย
อืม
เออจานหนึ่งนี่ทำนานไหมคะ
นานค่ะนานมากคือมันต้องแบบว่า
กี่ชั่วโมงอ่ะ
หลายแล้วก็จานหนึ่งถ้าเกิดละเอียดละเอียดจริงๆก็หลายชั่วโมงอยู่ค่ะ
ค่ะ อืมฮึ
ว้าว
ถ้ามาถึงเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเวลาเราทำแล้วคนที่เราคนที่ได้รับแล้วเขา
อืม
ค่ะ
ทานเรารู้สึกว่าเออมันมีความสุขเนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเวลาที่เราไปสอนแล้วคุณแม่เนี่ยเขาทำให้ลูกๆทานแล้วส่งแบบส่งการบ้าน
ค่ะ อืม
อ่าฮะ
เอ้ยวันนี้ลูกทานหมดนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้เป็น
ค่ะ
moment ที่แบบ happy
ดีใจ
แสดงว่าเราจะเน้นไปในเชิงครอบครัวหรือว่าทำอาหารให้กับเด็กๆซะมากกว่าเน้นไปในทางนั้น
ใช่ค่ะด้วยอันนั้นก็เป็นศาสตร์หนึ่งด้วยแล้วก็ตอนนี้ขยายมาเกี่ยวกับการทำเกี่ยวกับแบบว่าเบเกอรี่เพื่อเพิ่ม
อ่าฮะ
ค่ะ
มูลค่าด้วย
อ๋อ
เออพี่มิ้นมีเคล็ดลับไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่แบบอุ้ยอาหารเช้าลูกทานเยอะเหลือเกินเทคนิคทำยังไงให้แบบเขารู้สึกว่าอยากทานทำยังไงให้น่ารักวัตถุดิบควรจะเลือกใช้ยังไงสีสันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆแล้ววัตถุดิบสำคัญก็คือถ้าสำหรับเด็กอะค่ะจะต้องปลอดภัย
ค่ะ
อ่าฮะ
เราก็จะต้องแบบว่าเออใส่พวกสารสีอะไรเงี้ยจะต้องน้อย
อืม
อื
ลงนิดนึงเลือก
ค่ะ
ม
เลือกทานอย่างเช่นพวกที่เป็นเออไส้กรอกสารบอแรกอะไรเงี้ยหลีกเลี่ยงนิดนึงน่าจะดีกว่าแล้วก็อาจจะ
อืม
adapt นิดๆหน่อยๆอาจจะเอาง่ายๆสุดอะค่ะเอาแบบเม็ดงาอย่างเงี้ยติดเป็นลูกกระตุงลูกกระตาอ่าเพิ่มความ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
แปลกใหม่ให้เขา
ถึงแม้จะมีความสวยแต่ว่าก็ต้องคำนึงถึงโภชนาการทาง
อ่
อ่า
อาหาร
า
ด้วยแล้วก็บางทีเราอาจจะเอาต่อยอดกับตัวของอย่างเช่นเราเล่านิทานให้ลูกเราฟัง
ด้วย ค่ะ
อ่าฮะ
เราอาจจะเอานิทานเนี้ยเรื่องหนูน้อยหมวกแดงเนี้ย
อ๋อ
เราอ่ะเอามาต่อยอดกันเป็นสตรอเบอรี่เป็นรูปหนูน้อย
อืม
ค่ะ
หมวกแดงเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างจินตนาการ
เออ
มี
อุ้ย
เขาได้
story
ดีนะกลางคืนเล่านิทานตอนเช้าอ่านมาเลย
เออ ตื่นมาได้กินเลยได้กินนิทาน
ได้กินเลย
อันอันอันนี้อันนี้เขาจะเป็นนวัตกรรมของเด็กปฐมวัยค่ะเขาจะเรียก
ที่ฟังไปเมื่อคืน ค่ะ
อือหือ
ว่าการใช้นวัตกรรมเป็นฐาน
อ่
อืม
นี่เป็นศาสตร์หนึ่งด้วยที่แบบว่าใช้ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารด้วย
า ค่ะ
อ่าฮะ
โอ้โหแต่ว่าพูดถึงเทรนด์อาหารเห็นในไอจีพี่มิ้นเนี่ยรูปสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าไม่ว่าใครจะไปทานอาหารที่ไหนถ่ายรูปเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเราเลยเห็นตรงนี้ไหมคะเลยรู้สึกว่ามันต้องเป็นอาหารที่มีหน้าตาสวยงามมาก่อน
ค่ะ เยอะมาก อืม
จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้โซเชียลเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม
อือหือ
อ่าค่ะ
คะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนนะเวลานั้นก่อนกินเลยแบบใครกินนี่ตีมือ
ค่ะหยุด เดี๋ยวนะ
<laughs> ใครกินนี่แบบตีมือคือต้องถ่ายก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของรูปลักษณ์อาหารที่หน้าตาน่ารักน่ารักเลยเริ่มเข้ามาจะเราจะเห็นว่าพวกคาเฟ่
อืม ค่ะ
character การ์ตูนญี่ปุ่นต่างๆอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
เริ่มเข้ามาใน
ใช
ค่ะ
ประเทศไทย่มากขึ้นรู้สึกว่าเป็นเทรนด์หนึ่งเหมือนกันค่ะ
อืม
หรือว่าอย่างพวกเออผลิตภัณฑ์น้ำทั่วๆไปเดี๋ยวนี้จะเริ่มมีแบบคิตตุ้งคิตตี้มา
ค่ะ
adapt มา co
น่ารักน่า
อืม
กันใช่
รักค่ะทิ้งท้ายไว้หน่อยสำหรับเทรนด์ช่วงท้ายปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้าเดี๋ยวนี้คนจะนิยมทานอาหารประเภทไหนมากขึ้นคะ
อืม
จริงๆแล้วตัวขนมหวานเนี่ยน่าจะฮิตมาตั้งแต่แบบปีที่แล้วอะไร
ค่ะ ใช
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยน่าจะแบบฮิตยาวเลย
่ อ
อ่า
ส่วนตัวมินเพืราะว่าขนมหวานมันเป็นอะไรที่แบบหน้าตาสวยอ่าหน้าตาสวยแล้วแบบว่าทานแล้วดูแบบว่าดูมีรสนิยม
ม น่ารักมุ้งมิ้ง ค่ะ
อารมณ์ดีด้วยทานแล้วอารมณ์ด
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ทานได้ตลอดีเวลาด้วยไงไม่ใช่อาหารหนักเออได้ตลอดทั้งวัน
ใช่ ใช่ แล้วก็แบบลดน้ำหนักไว้ทีหลังอะไรอย่างนี้แล้วก็จะนั่นแหละค่ะก็น่าจะ
อ่า
อ่าฮะ
เป็นตัวของขนมหวาน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเกาะติดเทรนด์กันเนาะ
โอเคค่ะโอ้โห ใช่ฟังคุณมิ้นมาขนาดนี้ท้องร้องแล้วอ่ะเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาต
อืม
ขอไปด้วย
ไปหาอะไรรับประทาน
<laughs> ดีเลยค่ะไปด้วยกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้มาเจอตัวจริงพี่พลเนี่ยหลายๆคนคุ้นเคยนักร้องก็เคยเป็นใช่ไหมครับพี่พล
ครับ ครับผม
นักแสดงนักเขียน
ก็ต้องบอกว่าลองมาทุกอย่างนะฮะเพราะว่ามันก็จะเป็นช่วงยุคสมัย
ลองมาทุกอย่างแล้ว พี่พลผมอยากรู้ว่าอะไรที่มันเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้พี่พล
ครับ
ลองมาทุกอย่างแล้วมาจบที่การเป็นเชฟ
ครับ ไม่ว่าเวลาที่เราทำอาชีพอะไรเราจะต้องตอบรับกับการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ความต้องการของตลาดใช่ไหมครับสมมติว่าเวลาที่ตัวพี่เองเนี่ยพี่เล่นละครมาแล้วพอเล่นมาช่วงหนึ่งเราก็จะรู้แล้วล่ะว่าธุรกิจละครก็เปลี่ยนไปด้วยแล้วก็อายุของเราก็เปลี่ยนตามนะครับดังนั้นเราก็ต้องหาจุดยืนที่ว่าแล้วเราจะฟิตอยู่ใน
ครับ ครับผม
วงการบันเทิงได้อย่างไร
ครับ
ซึ่งวงการบันเทิงมันก็ไม่จำเป็นจะต้องบันเทิงทางด้าน ละครซิทคอมหรืออะไรอย่างเดียวนะครับเราจะสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนเราทานอาหารเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
ปัจจัยสี่ว่ากินแล้วอิ่ม
ครับ
กินให้ไม่ป่วยแต่ตอนนี้คนเราทานอาหารเป็นความบันเทิงนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยพยายามหาจุดอื่นที่ว่าถ้าเผื่อเรายังอยากอยู่ในวงการบันเทิงแต่เราจะอยู่ในสายของอย่างอื่นเราจะอยู่ตรงไหน
ครับ
ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มก็เลยคิดว่าทำอาหารดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มไม่ได้เริ่มจากการที่อยากมีร้านอาหารแต่อยากเป็นพิธีกรรายการอาหาร
ครับผม
ก็เลยค่อยๆเคลื่อนมาแล้วก็เรียนทำอาหาร
ครับผมตอนนี้พี่พลก็มีรายการทำอาหารเป็นของตัวเองใช่ไหมครับพี่
ครับผมครับ
ตอนนี้มีช่องทางไหนบ้างที่ผมสามารถเสพ
ตอนนี้ก็จะม
ดูพี่พลทำอาหารีสอนทำอาหาร
ก็จะมีรายการพลพรรคนักปรุงนะครับก็จะขึ้นปีที่เจ็ดแล้วแล้วก็ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ
ครับผม ครับ ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็มีอีกรายการหนึ่งชื่อ
อืม
Good Mood Good Food ทางช่อง
ครับ
ที จี เอ็น Thai Global Network
ขอบคุณมากครับพี่พลครับโอเคปรบมือให้กับพี่พลหน่อยแล้ว
สยามซีน ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับ คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งคนสำคัญที่ร่วมเปิดงานกับเราเมื่อสักครู่นี้พี่พลตันทเสถียรนั่นเองค่ะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ย
ค่ะ
ครับ
มาเยือนถึงที่เลยนะ เพราะว่าพี่พลก็มีร้านอาหารอยู่ที่นี่เช่น
อ่ะฮะ
ครับผมครับ
เดียวกันใช่ไหมคะเปิดมากี่ปีแล้วคะร้านอาหารที่นี่
ก็จริงๆแล้วพี่เปิดถัดจากศูนย์เปิดเล็กน้อยก็ประมาณเกือบเกือบจะสองปีละนะครับเปิดช้ากว่าเขานิดหนึ่ง
อืม อืม นิดนึง
อ่า
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้พี่พลก็มีร้าน
ค่ะ
Spring and Summer ร้านน่ารักมากมีทั้งด้าน
ครับผม ครับ
เคยไปกินใช่ไหม
ในและด้านนอกใช่ อาหารคาวหวานครบเลยใช่ไหมคะที่ร้านนี้ยังคง
ครับ
character เดิมอยู่ไหมคะ
Spring ร้านใหม่ชื่อร้าน Wicked ที่อยู่ที่
ค่ะ
อ่ะฮะ
สยามสแควร์วันนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพียงแต่ว่าก็จะมีขนมบางตัวจาก
ค่ะ
Spring Summer มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่า Spring Summer เพิ่งปิดไปเมื่อปลายปีนะครับ
อืม
เราเปิดมา สิบสอง ปี แล้วก็ที่เคยเปิดเป็นร้าน Spring Summer ตอนนี้ก็คือกลายเป็นคอนโดเขาขึ้นตึกใหญ่ก็เลยจะไม่ไม่ไม่ได้มี
ค่ะ ค่ะ
Spring Summer แล้ว เพราะฉะนั้นขนม
ค่ะ
ฮะ
บางตัวที่ลูกค้ายังแบบ
ยังติดใจอยู่
ยังติดใจยัง
ยังหาทาน
ค่ะ
ติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่
อยู่ค่ะ อ่
อืมค่ะ
ครับ
า
คือพูดถึงชื่อร้าน Wicked ฟังดูแล้วแบบลึกลับกึ่งกึ่งแม่มด
ครับ
อ่า
ต้องคำสาปไอเดียมาจากไหนคะ
ครับ คือจริงๆ Wicked หลาย ๆ คนก็แบบว่าทำไมตั้งชื่ออย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นเหมือนสแลงก็คือจริงๆเราเรายึดในทางของด้านที่มันแปลว่ามันแปลว่าเจ๋ง
อืม
มันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ด้านด้านตรงนั้นมากกว่าว่ามัน
อืม
wickedly good อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับก็ก็ไอเดียก็มาจากพี่เองนะครับจริงๆแล้วก็มันมีหนังสือ
อืม
ค่ะ
อาหารเล่มหนึ่งที่เราชอบอ่านนะครับของออสเตรเลีย
ค่ะ อืม
แล้วมันจะมีคอลัมน์หนึ่งชื่อ Wicked
ค่ะ
นะครับเขาก็จะลงอาหารที่มัน wicked จริง ๆว่าแบบว่าโอ้โหเบอร์เกอร์แบบ
อ่า
สุดยอด
bun สวยๆอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับรูปอาหารสวยๆแล้วเราก็มีความรู้สึกเราชอบคำนี้
ต้องหาอ่า ค่ะ อืม
เราชอบตรงที่ว่ามันเสียงของมันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ครับก็เลยเอา
ก็เลยมา
ใครไปแล้วต้องไปลองนะ
คำเนี้ย ครับก็เลยเอาคำเนี้ยมาเป็นชื่อร้าน
ค่ะ
อ่าฮะ
จุดเด่นของการทำอาหารอะไรทำไมถึงทำให้พี่พลหลงใหลในการทำอาหารมาจนถึงปัจจุบันนี้คะ
พี่ว่าอาหารมันเป็นงานที่ทำให้เราได้ประโยชน์กับตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่คนเขาบอกว่า you are what you eat เนี่ยยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า ค่ะ
เรากินยาพิษเราก็โดนพิษอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เป็นเออ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าเวลาที่เราจะเลือกกินอะไรเราก็ต้องรู้ตัวว่าเรากินอะไร
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าของบางอย่างที่มันอาจจะอ้วนและกินไม่ได้ก็กินแต่น้อยนะครับ
อืม อืม
อ่าฮะ
จะได้อ้วนน้อยๆอะไรนะไปนะครับแต่ก็คือสิ่งหนึ่งที่พี่เลือกงานนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพอเราเอาเรื่องของอาหารมาเป็นงานของเราปุ๊บมันก็เลยทำให้เราได้ดูแลสุขภาพไปในตัวด้วย
อืม ค่ะ
เพราะเราก็
อ่าฮะ
อ่า
จะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันทานเยอะไม่ดีนะอะไรอะไรยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
หรือว่ามันยังสามารถทำให้เป็นกิจกรรม หรือว่าเวลาที่เราไม่ออกจากบ้านไปทานข้าวข้างนอก
อืม
เราก็ทำให้ตัวเอง
อืม
ค่ะ
ทานได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้
อ่าฮะ
เอ่อเรามีชีวิตประจำวันของเราที่ดีแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้อะไรเงี้
อืม ค่ะ
ค่ะอย่างเชฟพลนี่คือก็ทำอาหารเองด้วย
ยครับ
แต่ละเมนูบางอย่างนี่เราได้ไอเดียมาจากไหนคะ
ฮะ ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์นะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็มาจากความพิเรนของเรานะครับซึ่งพี่พี่มีความรู้สึกว่ามัน
<laughs> พิเรนใช้คำว่าพิเรนคำนี้
ซึ่งพี่มีความรู้สึกว่ามันมีอยู่ในทุกคนแหละที่ทำงานศิลปะนะครับก็คืออย่างหนึ่งก็คือว่าไปโรงเรียนอ่า
ค่ะ อืม
อะฮะ
ไปเรียนมาโรงเรียนก็จะให้พื้นฐานมานะครับสิ่งต่อไปก็คือว่าเสพตามสื่อต่างๆ
ค่ะ อืม
อืม
อินเทอร์เน็ตทาง YouTube ทาง Facebook รับหนังสือดีๆในสไตล์ที่เราชอบมานะครับการท่องเที่ยวการเดินทางการไปทานร้าน
อะฮะ อืม
คนอื่นบ้าง
ค่ะ
บางทีไม่ได้หมายความว่าเราก๊อปปี้เขาแ
อะฮะ
อะฮะ
ต่บางทีเราเราอาจจะได้บางอย่างที่มา
แรงบันดาลใจอา
แรงบันดาลใจมาว่าเอ้ยเอรสชาติของไอ้อันนี้กับไอ้อันนี้มันเข้ากันได้ดังนั้นเราเอามาใส่ในอาหารฝรั่งก็น่าจะได้เหมือนกันหรืออะไรเงี้ยครับมันคือการเทียบเคียงมันไม่ต่างกับคนทำทำทำศิลปะ
ค่ะ อา อืม
อะฮะ
แขนงอื่น
ค่ะ
เหมือนเป็นการทดลองนิดหนึ่งเนาะ
นะครับ เพราะว่ามันต่างกันต่างวาระอย่างเงี้ยครับสมมติว่าเราเป็นช่างตัดผมเราไม่สามารถจะแบบว่าตัดผมทรงเดียวให้กับทุกคนได้เพราะว่ารูปหัวของคนก็แตกต่างกัน
อืม ค่ะ ทุกๆคนอา ค่ะ
ในร้านอาหารของก็เหมือนกัน
อะฮะ
อืม
สมมติว่าร้านอาหารของพี่อยู่ที่นี่โจทย์ก็ต้องคือคนที่อยู่ในละแวกนี้ดังนั้นก็คือเราไม่สามารถใช้ทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากที่สุดได้เพราะของบางอย่างที่เราชอบมากที่สุดอาจจะไม่ได้เหมาะกับ
ค่ะ อือฮึ คนละแวกนี้อา
เหตุการณ์ณตรงนี้เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเหตุการณ์นี้อ่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ
ค่ะอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวทิ้งท้ายตรงนี้เนาะ
้ ค่ะ
ครับ
ให้คุณพลเนี่ยเชิญชวนให้ชาว
ฮะ
Food Lover ดีกว่า
ครับ
อืม
มาเที่ยวที่สยามนะคะ แล้วก็มาที่ร้านของคุณพลด้วย
พี่ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาที่สยามสแควร์วันถ้าเกิดสมมติว่ามาแล้วจริงๆเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะพูดเหมือนกันเลยว่าไม่คิดว่าร้านอาหารเยอะขนาดนี้นะครับ
ค่ะ จะเยอะขนาดนี้
จริง
บริเวณชั้นสี่ชั้นห้าเนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะพี่พี่เองบางทียังไม่ครบเลยอ่ะ
รอบเลย <laughs> ค่ะ
บางทียังเดินไปโอ๊ยเรายังตกร้านนี้อยู่เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ลองมาแล้วกันแล้วมันก็เป็นอีก choice หนึ่งซึ่งเป็นอาจจะเป็นบรรยากาศที่คนไทยไม่คุ้นเคยคนไทยชอบแอร์แต่ที่นี่จะเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นเหมือน
อืม ค่ะ
outdoor แล้วก็เดินไปเรื่อยๆแอร์บ้าง outdoor บ้างนะครับซึ่งพี่ว่ามันก็ได้บรรยากาศหนึ่งมันก็สนุกดีนะครับลองมาแล้วตอนนี้มันกิจกรรมที่เกิดขึ้นคือเขาร่วมกับธนาคารหลายธนาคารหลายบัตรเครดิตดังนั้นก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรสิทธิประโยชน์
แอร์บ้าง outdoor บ้างอาผลัดๆ กันไป ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ส่วนลดสิทธิพิเศษ
ที่แตกต่างกันเชื่อว่าจะต้องมีบัตรไหนบัตรหนึ่งที่อยู่ในกระเป๋าของคุณลองลองลองมาแล้วกันนะครับแล้วก็ลองมาดูว่าแบบว่าเออดีลไหนดีดีลไหนชอบก็ลอง
ใช่ แน่นอน ค่ะ อืม
อะฮะ
เรียกว่าเป็นการช็อปในการกินแล้วก็ลองทานไปเรื่อยๆเพราะว่าทุกวันนี้เรื่องของการกินอาหารก็เป็นของบันเทิงใจอย่างหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าใครมีโอกาสก็แวะไปที่ร้านของคุณพล
ค่ะ ร้านพี่พลไป
ได้ได้ได้
ด้วย
ได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ลองแวะมา ร้านของพี่จะอยู่ชั้นห้า
อยู่ชั้นอา
ค่ะ
นะครับอยู่ใกล้กับตัวลิฟต์
ค่ะออกมาเจอเลย
นะครับลิฟต์แก้ว ครับออกมาจากลิฟต์ก็จะเจอเลย
เปิดตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดเพราะมากเลย
เปิดเปิดตามห้างเปิดตามห้างใช่เราจะไปเปิดก่อนห้างห้างก็ไม่ให้คน
<laughs> มาเตรียม
อาจจะไม่ได้
เข้า
มาเตรียมอันนั้นให้ให้เป็นหน้าที่ของพ่อครัวมาเตรียมอาหารละกัน
นะครับนะฮะก็เปิดพร้อมห้าง
ค่ะ
ค่ะ โอเค
ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณครั
ะ
ะ
บ
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมกับบรรยากาศของงาน Food Square at Siam Square One อิ่มนี้ให้ได้มากกว่าหูยเต็มที่ไปเลย เดี๋ยวนะเจมไปไหน อุ้ย
ออกไม่ได้ไงทำไมไม่หมุนให้ครบรอบอะออกไม่ได้ไง
ทำไม ฉันมัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยก็อิ่มมากเลยวันนี้คุณผู้ชมเป็นไงบ้างคะกับร้านอาหารที่เราสองคนพามาในงาน
Food Square at Siam Square One จะบอกว่าเต็มอิ่มเต็มที่มากเลยแล้วคือชาวสยามซีนมาได้เพราะว่าที่เนี่ยมีร้านสามร้อยกว่าร้านเลยนะ
มาก ค่ะ ใช่สามร้อยกว่าร้านแล้วก็ที่สยามสแควร์วันกว่าเจ็ดสิบร้านและข้อพิเศษเลยที่พิเศษสุดๆสำหรับเดือนนี้นะคะเขาจะลดสูงสุด
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยาวจนถึงสี่กันยายนเลยอ่ะใครยังไม่ได้มาต้องมาลองทานร้านเยอะแยะมากมายของคาวของหวานอาหารญี่ปุ่นอาหารอิตาเลียนอาหารไทย
เออ ใช่ ค่ะ อืม เยอะ
เยอะ
อย่าบอกดีกว่าให้คุณผู้ชมลองไปย้อนกลับดูรายการสยามซีนมีครบแทบทุกร้านแล้วค่ะ
ไปย้อนดูได้เลยนะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ใช่
ดับเบิลยู ดอท now ยี่สิบหก ดอท ที วี รายการสยามซีนค่ะ
ใช่และสำหรับวันนี้นะคะรายการของเราหมดลงแล้วเพราะฉะนั้นเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสยามซีนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไปกินต่ออีกไหมอ่ะ
ได้เหรอ
ในนี้เหรอเดินเข้าไปไหม